สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแดงในช่วงครูแดงปลูกพืชผักนะคะ มาดูต้นพริกกัน พริกต้นนี้เนี่ย ครูแดงได้ตัดยอดไป1ครั้งนะคะ ปรากฏว่าพอตัดยอดแล้วเขาจะแตก ยอดข้างๆ ต้นนี้ครูแดงนับได้ 13 ยอดนะคะ จะทำให้พริกของเรา พุ่มใหญ่ขึ้นและทำให้มีเมล็ดมากขึ้นนะคะ ลองมาดูกันว่าทำอย่างไร พริกของครูแดงเป็นพริกแจวนะคะ ในสวนเล็กๆเนี่ยจะมีประมาณ 20 ต้น ทุกต้นของครูแดงจะถูกตัดนะคะ แต่ว่าต้องมีช่วงเวลาที่เราจะตัด ต้นขนาดไหน เดี๋ยวครูแดงจะตัดให้ดูนะคะ ต้นนี้เนี่ยตัดมาแล้ว2อาทิตย์ ตัดยอดเห็นไหมคะ เขาจะแตกข้าง หลายหลายแขนงเลยนะคะ ตั้งแต่กกขึ้นมาเลย ธรรมชาติของพืชคือเขากลัวจะตาย นี้เป็นต้นกระเพรานะคะ เป็นกระเพราควาย หรือ ยี่หร่านะคะ พอตัดแล้วเขาก็แตกเป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ เพราะงั้นพืชหลายๆชนิดสามารถที่จะตัดยอดแล้วทำให้เขามีแขนงมากขึ้น นะ วันนี้ครูแดงก็นำเสนอ เป็นพริกแจวนะคะ เป็นพริกแจวสวน ที่ต้องการให้ผลผลิตมีเยอะๆ ใครจะทำตามได้เลยนะคะ มาดูกัน ในสวนของครูแดงก็จะมีพริกแบบนี้เนี่ย ครูแดงก็จะมีวิธีการปลูกให้ดูแล้วนะคะ มีคลิป ในเพลย์ลิสต์นะคะ ในครัวติดโบในช่วง ครูแดงปลูกพืชผักนะคะ คือมีเพลย์ลิสต์ การปลูก การเก็บนะคะ นี่มาดูกิ่งก้านเขาจะออกตั้งแต่ล่างเลยนะคะ เนี่ยพอตัดแล้วเนี่ยเขาจะออกมา ทำให้ต้นใหญ่ขึ้น แต่ด้านล่างเราจะต้องใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยพวกน้ำหมักอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะมียอดแข่งกันเลยนะคะ แข่งกัน ทำให้พุ่มใหญ่และทำให้มีเมล็ดมาก นี่ดูสิคะ เห็นไหมยอดเขาเยอะมากเลย ถ้าใครมีต้นเล็กๆก็เตรียมตัดได้เลยนะคะ ในส่วนนี้จะปลูกผสมผสานนะคะ นะพริกส่วนมากก็ นกเขาก็จะ กินแล้วก็มาขึ้น บางส่วนก็ปลูกนะคะ ต้นนี้ครูแดงปลูก นี่ขนาดนี้เนี่ยต้นขนาดนี้เราตัดได้เลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดยอดออกไปเลย ไม่ต้องเสียดายเขา เดี๋ยวเขาจะแตกข้างมาให้เรา มีกิ่งมากมาย นี่นะคะ นี่เริ่มแตกแล้วนะคะ ประมาณ2อาทิตย์เขาก็เริ่มแตก แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ย นะคะ แตกออกมาตาม โคนใบของเขาเนี่ยจะมี ยอดใหม่ออกมาแทนเลยนะคะ เพราะว่าเขา ต้องการจะมีเม็ดและเขาจะต้องการให้ เขาอยู่ต่อไป นี่เป็นต้นที่ครูแดงตัดไว้แล้ว พริกเป็นปัจจัยสำคัญในการปรุงอาหารนะคะ ถ้าใครสามารถปลูกเขาไว้เราก็จะประหยัดแล้วก็เป็นผักที่ปลอดสาร ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ นี่แยกออกเป็นหลายกิ่งแล้ว แดงก็ตัดหมดเลยค่ะ พอต้นขนาดนี้ก็เริ่มตัดค่ะแล้ว เขาก็จะ แตกกิ่งก้านออกมามากมายเลยนะคะ พริกเนี่ยเขาชอบร่มเงานะคะ ไม่ชอบแดดจัด ถ้าร่มเงานี้เขาจะอยู่ได้ดี แดงลองนับต้นที่ตัดแล้วที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยจะแยกออกเป็นได้13กิ่งนะคะ 13กิ่งนี่พุ่มใหญ่เลย ถ้าเลี้ยงเขาดีๆเนี่ยต้นเดียวก็พอทานเลยค่ะ ลองไปทำตามกันนะคะ การปลูกพริกง่ายๆจากครูแดง ถ้าใครสนใจ การปลูกพริก โดยวิธีธรรมชาติ ก็ติดตามได้นะคะ ในครัวติดโบ by ครูแดง ใน playlist ครูแดงปลูกพืชผักนะคะ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะ กำลังจับดอกแล้วค่ะ ต้นนี้สวยงามมากเลยนะคะ จำนวนกิ่งมีมาก แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นกล้านะคะ นี่ตอนนี้มีเม็ดแล้ว ในช่วงเดือนนี้เนี่ยพริกจะแพงมากนะคะ ลองทำตามกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า จากครัวติดโบ by ครูแดง สวัสดีค่ะ